สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับไนท์อีกแล้วนะครับที่กอริลล่าคาร์นะครับวันนี้เราจะมาทำความรู้จักเจ้าตัว Toyota Hilux Revo นะครับ 2.4 นะครับ Z Edition นะครับตัวนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาเริ่มจากกระจังหน้ากันก่อนเลยนะครับกระจังหน้าเป็นแบบไฟเบอร์สีดำนะครับเป็นดำด้านล้วนเนาะมาสไตล์แบบดุๆกันเลยทีเดียวนะต่อไปนะครับเรามาต่อกันที่หลอดไฟนะครับหลอดไฟเจ้าคันนี้เป็นแบบฮาโลเจนนะครับผม ตัวนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่แม็กเลยดีกว่าคันนี้เราจัดทรงลงแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับแม็กเป็นขอบ 17 นะครับเอ้ยขอบ 18 นะครับแม็กเวลนะพร้อมยางใหม่กิ๊บๆเลยนะครับ เรามาต่อกันที่ด้านข้างนะครับมีไฟเลี้ยวดวงน้อยมาให้ด้วยเนาะ นะครับเดี๋ยวเราจะพาชมในรถกันเลยดีกว่านะครับตามมาเลย นะครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในรถกันแล้วนะครับในตัวรถนะครับเป็นโทนดำล้วนนะครับสไตล์แบบดุๆวัยรุ่นเลยนะครับมันเริ่มจากพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับหน้าปัดเรือนไมล์เป็นสีขาวนะครับผมไมล์เจ้าตัวนี้นะครับน้องอยู่แค่ 30,000 กว่าๆนี้เท่านั้นเองนะครับรถปี 2021 นะครับคันนี้ หน้าจอมีเดียนะครับตัวนี้นะครับเป็นแบบทัชสกรีนนะครับ FM AM USB AUX นะครับผมสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับมาต่อกันที่แอร์นะครับแอร์ตัวนี้เป็นแอร์ manual นะครับแล้วก็มี power outlet นะครับ2ตัวเนาะ2ด้านเลยมาต่อกันที่เกียร์เลยเกียร์ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ6 speed เนาะ สำหรับเบรกมือเจ้าคันนี้ก็จะเป็นแฮนด์เบรกนะครับผม เดี๋ยว ไปดูด้านหลังกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับผมไปครับ อันนะครับมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับผมสำหรับหลอดไฟนะครับด้านท้ายก็เป็นแบบฮาโลเจนนะครับมาแบบพร้อมตาสัญลักษณ์ Hilux Revo นะครับเด่นสะดุดตาเนาะส่วนตัวค้ำนะครับตัวค้ำไทเทเนียมอันนี้เราแต่งมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับวัยรุ่นนะครับต้องถูกใจแน่นอนเนาะ ผมว่าทุกท่านอยากรู้โปรโมชั่นและราคาเริ่มผ่อนเริ่มต้นกันแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะไปเปิดโปรโมชั่นกันหน้ารถดีกว่าตามผมมาครับ อันนะครับสำหรับนะครับโปรโมชั่นที่เราจะมาเสนอท่านวันนี้นะครับ สำหรับนะครับใครที่สนใจนะครับมาจากคลิปนี้แล้วครับเรามีส่วนลดกันไปเลย 10,000 บาทนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับโปรโมชั่นนะดอกเบี้ยพิเศษต่ำที่สุดอยู่ที่ 1.99 นะครับผม แล้วก็ออกรถวันนี้นะครับไปผ่อนอีกทีเมษากันเลยทีเดียว และใครมาจากคลิปนี้นะครับเอกสารครบนะครับเพียงแค่บัตรประชาชนแล้วก็สลิปเงินเดือนนะครับผมเอกสารครบรับรถจบ 1 วันนะครับรับไปเลยลอตเตอรี่อีก 100 ใบครับเรามีแต่ให้กับให้นะครับสำหรับช่องทางการติดต่อนะโทรมาได้เลยนะครับ 0924478888 นะครับหรือตาม contact ด้านล่างกอริลล่าคาร์ด้านล่างนี้นะครับหรือใครนะครับอยากเข้ามาเองนะครับเข้ามาได้เลยเต็นท์รถเราอยู่ตั้งอยู่ที่ นิคมอุตสาหกรรมนวนครนะครับผมเข้ามาเลยหลังบิ๊กซีโลตัส300 เมตรครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมขออนุญาตลาไปก่อนและคลิปหน้าจะไปเจอกับคันไหนและโปรโมชั่นอะไรเด็ดๆอีกติดตามชมกันครับสวัสดีครับ